เออ ตัวคูณลงหน่อย เสียดาย ถ้าคูณสิบลงอีกหนึ่งตัวนะ ดูดิ
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะ กับเกม Sweet Bonanza นะ คิดนานอยู่เหมือนกันว่าวันนี้เนี่ยจะทำดีไหม ก็เลยตัดสินใจเลยละกันว่าจะทำ Sweet Bonanza นะคะเวอร์ชัน original กับเวอร์ชัน X Christmas ไปในคลิปเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเครดิต หนึ่งพันห้าร้อย วันนี้ถ้าซื้อใน Sweet Bonanza เวอร์ชันปกติ กับเวอร์ชัน X Christmas เนี่ยมันจะต่างกันยังไงนะคะ เวลาเดียวกันนะเวลาเนี้ยซื้อไปก่อนนะคะที่ สี่ร้อย บาโบไม่แน่ใจนะว่ามันเกี่ยวกับวันเวลาไหมแต่เราจะลอง test สอง สองเวอร์ชันเนี่ยไปพร้อมๆกันดู ซื้อย้ำประมาณสามรอบอะบาโบคิดว่าจะซื้อย้ำประมาณสามรอบ แล้วกำไรที่ได้เนี่ยมันจะต่างกันไหมนะคะ คิดนานอยู่พอสมควรนะว่าจะทำดีไหมเพราะรู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้มันก็ไม่ได้เลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้สวิตโบนันเกลือมากนะ ใช้ดวงล้วนๆเลยช่วงนี้เพื่อนๆ เออ แตงโม องุ่นสวย กล้วยมา อ่ะฮะ โอ้โห เสียดายตัวคูณไม่ลงสักกระติดหนึ่งเลยว่ะ ลงแค่ห้า โอ้โห จะได้อะไรวะเนี่ย ซื้อไปสี่ร้อยทอนสี่สิบเก้าอ่ะ ย้ำไปอีกรอบ บาโบจะลองย้ำไปสักประมาณสี่ห้ารอบหรือเปล่าประมาณ สามสี่ รอบก็พอละมั้ง มา อันนี้ไม้สองนะเพื่อนๆ ปึ๊บ กล้วยต่อ สวย ตัวคูณลงหน่อยครับ ไม่มาว่ะ โอ้ ผิดหวัง ไม้สองก็ยังไม่มานะ แต่เราต้องใจเย็นๆเพื่อน เหลืออีกหก อ่ะฮะ ปึ๊บ สวย ไหลต่อ โอ้โหแตงโม อีกลูกเดียว ไม่มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รอบนี้เราซื้อไปสี่ร้อยใช่ไหม ตอนนี้ขอทุนคืนก่อนเถอะสวิตโบนัน เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างกันนะคะว่าเล่นเวลาเดียวกัน อ่า ตอนนี้บาโบเล่นช่วงประมาณหกโมงกว่าๆนะเพื่อนๆ จะลองดูว่า โอ้โห ต่างอยู่นะ ไม้แรกกับไม้สองนี่ต่างกันอยู่นะยังได้หลักร้อยอยู่ขอย้ำอีกทีละกันในราคา แปดร้อย ไปเลยละกัน รอบที่สามไม้สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ตอนนี้บาโบเล่นประมาณหกโมงกว่าๆนะเพื่อนๆ เราจะมาดูว่าสองเวอร์ชันเนี้ย ถ้าเล่นในช่วงเวลาเดียวกันจะต่างกันหรือไม่นะคะ ตัวจ่ายมันอาจจะต่างกันไหม เออ รอบนี้คงได้เรื่องอยู่นะ ห้าร้อยสามสิบหก ซื้อไปแปดร้อย กล้วยมาสวย ไหลต่อเออ ตัวคูณลงหน่อยครับ เฮ้ย รอบนี้มันคูณสิบสองกับสิบบ่อยมากเลยนะ เมกาสามร้อยสี่สิบสามนะคะ ได้อยู่นะเพื่อนๆ เราต้องอยู่อย่างมีความหวังใช่ไหม เราถึงจะสมหวังอ่ะ เออ คูณสิบสามไปหกสิบเจ็ดบาท ขอขึ้นหนึ่งพันแล้วกันรอบนี้ โอ้โห เริ่ม เริ่มเละเทะละ ผลไม้ สวย เต็มแผง ตัวคูณลงหน่อยครับ โอ้โห เสียดาย เสียดาย ชอบเอาไอ้ตัวฟีเจอร์มาขัดเนาะเพื่อนๆ โอ้โห ดูดิ แล้วแตงโมอีก แค่ลูกเดียวนะ ซื้อไปแปดร้อย ตอนนี้ยังกำไรอยู่ ไม้นี้ถือว่ากำไรอยู่เพื่อนๆ ไม่ขาดทุน ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราขาดทุนไปประมาณหนึ่งร้อยนะคะ ยังไงดี เดี๋ยวเราจะไป เนี่ย สวีทโบนันซ่า เอ็กคริสต์มาสเลยละกัน มา เดี๋ยวจะมาวัดกันเลยนะ ว่าเวลาหกโมงเนี่ย อะไรมันจะแตกดีกว่ากันนะคะ ปึ๊บ อันนี้จะย้ำสักสี่ห้ารอบพอละมั้ง ขอปรับเป็ดก่อนนะ เช็คราคาฟีเจอร์ สี่ร้อย อะ ซื้อเหมือนเวอร์ชั่นเมื่อกี้เลยนะเพื่อนๆคะ ปกติอะบาโบไม่เล่นเวอร์ชันนี้นะ ถ้าใครติดตามอะจะรู้ว่าเกลืออย่างเกาะเลย มาดูกัน ปะทะรอบหกโมงกว่าๆนะคะ สวย น้ำเงินลงหน่อยอะฮะ ตัวคูณลงหน่อยครับ เฮ้ย แตงโมยังต่ออยู่นะ โอ้โห คูณแปดเอง เสียดายว่ะ ตัวคูณไม่จ่ายเลยอะ เออ องุ่น องุ่นลงหน่อยครับ กล้วยก็ได้อะ สวย โอ้โห เพื่อนๆรอบนี้สวยนะ ตัวคูณจ่ายมาสี่ตัวนะ สวยดีดอกนี้ สี่ร้อยห้าสิบสอง นะเพื่อนๆ กำไรหนึ่งร้อยนะคะ ซื้อไปไม้แรกเราซื้อไป สี่ร้อย ก่อนนะคะ ได้อยู่นะ ปึ๊บ โอ้โห คูณห้า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะ หรือตามมาจากช่องเดิมนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บาบูด้วยละกันนะคะ ปึ๊บ โอ้โห บาบู ผลไม้เละเทะจริงเพื่อนๆ แต่ก็ถือว่ารอบนี้เนี่ยเราได้กำไรอยู่นะคะ เราซื้อไป สี่ร้อย นะ กำไรประมาณ สามร้อย กว่าๆใช่ไหม อ่ะ ใช่ ซื้อย้ำอีกรอบดิ เล่นยังไงก็ได้เพื่อนๆไม่ให้ขาดทุน ถ้ารู้สึกว่าขาดทุนหนี นะคะ อยู่ไม่ได้ต้องหนี ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห รอบนี้เงียบว่ะ เฮ้ย รอบนี้เงียบว่ะ พีทลงหน่อยครับ สวย เออ ตัวคูณลงหน่อย โอ้โห เพื่อนๆ รอบนี้ตัวคูณอย่างสวยเลย เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ห้าสิบเก้า แปดร้อยสิบสี่ นะคะ ซื้อไป สี่ร้อย นะ กำไร สี่ร้อยยี่สิบหก เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ปึ๊บ โอ้โห เสียดายกล้วยว่ะไม่มา เพื่อนๆ เวลานี้เนี่ย ไอ้คริสต์มาสลงตัวคูณเยอะอยู่ ได้เรื่องอยู่ ปึ๊บ โห อย่างสวยเลย ตัวคูณลงหน่อยครับ แตงโมหน่อยก็ได้ อ่ะฮะ สวย ตัวคูณอีกหนึ่งตัว โอ้โห ไม่มา เสียดาย โอเค ไม่เป็นไร เราได้กำไรอยู่ โอ้โห ซื้อไปสี่ร้อยนะ ซื้อไปสี่ร้อยนะ ลองปรับเบ็ดไหมทุกคน ขอย้ำอีกรอบแล้วกัน ดูดีว่าราคาสี่ร้อยเนี่ยจะแตกได้สักกี่รอบ ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆ เพราะปกติอะบาโบจะได้กำไรจากสวีทโบนันซ่าอะไรนะ เวอร์ชัน original เขาอะแต่เอคริสต์มาสเนี่ยบอกเลยนะ อย่างเกลือ กว่าจะได้กำไรแต่ละทีนี่โอ้โห เล่นเสียต้องสี่ห้ารอบนะ สวย โอ้โห ผลไม้เละเทะไปหน่อยนะ ไม่เป็นไร ตัวคูณได้อยู่ ซื้อไปสี่ร้อยนะคะ ดูดิว่าเมื่อกี้แตกหนักแล้วเนี่ยรอบนี้จะยังจ่ายอยู่ไหม อ่ะฮะ โอ้โห แต่แบบคูณหนึ่งร้อยคูณห้าสิบแบบ ไม่มาให้เห็นเลยเนาะเพื่อนๆ เนี่ยย้ำสี่ร้อยตั้งหลายรอบ ไม่มาสักกระติดหนึ่งเลย ไม่เห็นสักกระตัวหนึ่งเลยตอนเนี้ย ปึ๊บ แอปเปิลสวยครับ โอ้โห แล้วดูดิผลไม้อย่างเละเทะเลย รู้สึกว่ารอบนี้น่าจะขาดทุนแล้วแหละ ขาดทุนจริงๆด้วย ขอย้ำอีกรอบ ยังมั่นใจอยู่ว่าสี่ร้อยมันจะต้องแตกนะคะ มา ปึ๊บ เออ คิดว่าจะคอมโบหนักและดูดิ ดูมันทำดิเพื่อนๆ ท้อเลยนะ ปาดน้ำตาเลยตอนนี้ เออ สวยตัวคูณลงหน่อยครับ โอ้โห สีฟ้าอีกตัวเดียวเท่านั้นนะ ไม่มาให้เห็นเลยว่ะ เขาบอกว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แต่เราต้องคาดหวังค่ะ เพื่อนๆเราจะถึงจะสมหวังใช่ไหม แล้วดูดิ อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว โอ้โห ปึ๊บ ไม่เป็นไร อีกสี่ ยังพอลุ้นได้อยู่ ยังพอลุ้นได้อยู่ โอ้โห อีกสามมา เอ็กคริสต์มาสเอาหน่อย เออ สวย องุ่นมา โอ้โห เพื่อนๆดอกนี้ต้องแตกแล้วนะ เออ ตัวคูณลงหน่อย เสียดาย ถ้าคูณสิบลงอีกหนึ่งตัวนะ ดูดิ โอ้โห หนึ่งพันเพื่อนๆ ซื้อไปสี่ร้อยนะ รอบที่ห้าใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เออ รอบนี้กำไรแบบโอ้โห อย่างสวย ตัวคูณลงหน่อยครับ โอ้โห ผลไม้อย่างเละเทะ ถือว่าคุ้มอยู่เพื่อนๆ กำไรประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหม เออ ใช่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ประมาณนั้นนะคะ ถือว่ากำไรอยู่นะคะ จากเวอร์ชัน X Christmas เนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะ สำหรับใครที่อยากให้บาโบทำทุนเท่าไหร่นะคะ ซื้อฟีเจอร์ราคาไหนมาเปรียบเทียบกันอีกเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้เนี่ยบาโบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Can we be friends?